กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะครับได้ลงนาม MOU ร่วมกับ GC ในการเปิดตัวโครงการต้นแบบการบริหารจัดการขยะพลาสติกครบวงจรในพื้นที่อุทยานแห่งชาตินะครับเพื่อเป็นโมเดลเศรษฐกิจหมุนเวียนให้กับประเทศไทยครับ นายวราวุฒิศิลปอาชารัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเป็นประธานในพิธีลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือดำเนินโครงการต้นแบบการบริหารจัดการขยะพลาสติกครบวงจรในพื้นที่อุทยานแห่งชาตินะครับเพื่อเป็นโมเดลเศรษฐกิจหมุนเวียนให้กับประเทศสนับสนุนการบริหารจัดการขยะพลาสติกในพื้นที่อุทยานแห่งชาติสู่เป้าหมายการใช้ทรัพยากรของประเทศอย่างมีประสิทธิภาพระหว่างกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชกรมควบคุมมลพิษและบริษัท PTT Global Chemical จำกัดมหาชนหรือ GC ครับ นายจตุพรบุรุษพัฒน์ปลัดกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมกล่าวครับว่าความร่วมมือครั้งนี้มีระยะเวลา 1 ปีไปจนถึงมีนาคมปีหน้าครับในการส่งเสริมสนับสนุนการบริหารจัดการขยะพลาสติกในพื้นที่อุทยานแห่งชาติสู่การนำกลับมาใช้ประโยชน์ด้วยระบบเศรษฐกิจหมุนเวียนภายใต้โรดแมปการจัดการขยะพลาสติกปี 2561 ถึงปี 2573 นะครับโดยคัดเลือกอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่เป็นพื้นที่นำร่องก่อนจะขยายผลไปยังอุทยานแห่งชาติทั่วประเทศครับ นายคงกระพันธ์อินทระแจ้งประธานเจ้าหน้าที่บริหาร GC กล่าวครับว่า GC สร้างแพลตฟอร์มแบบองค์รวมที่ยั่งยืนสำหรับทุกคนตลอดห่วงโซ่อุปทานครอบคลุม 4 ด้านได้แก่มุ่งเน้นการใช้ผลิตภัณฑ์ไบโอที่สลายตัวได้ด้วยการฝังกลบ การมุ่งเน้นการใช้ผลิตภัณฑ์ด้วยความรับผิดชอบนำขยะพลาสติกกลับมารีไซเคิลหรืออัพไซเคิลพร้อมทั้งเดินหน้าสร้างความร่วมมือกับทุกภาคส่วนครับสร้างความตระหนักรู้และความเข้าใจที่ถูกต้องเกี่ยวกับการใช้พลาสติกเพื่อให้เกิดการขยายผลในวงกว้างและ GC จะไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังโดยพร้อมให้ความช่วยเหลือลูกค้า SME ให้ปรับตัวกับสถานการณ์และการเปลี่ยนแปลงของผู้บริโภคนะครับโดยมีแนวร่วมสำคัญจากพันธมิตรทางธุรกิจหวังให้โครงการนี้เป็นต้นแบบโมเดลแห่งความสำเร็จระบบเศรษฐกิจหมุนเวียนในพื้นที่ท่องเที่ยวสำคัญของประเทศเพื่อนำไปประยุกต์ใช้ในพื้นที่อื่นเพื่อขยายผลในวงกว้างต่อไปครับ